ทุกคนครับ ผมอะอึ้งมากๆเลย ที่ปัจจุบันเนี้ยมันมี Mechanical Keyboard ราคาโคตรจะถูก แถมยังเป็นคีย์บอร์ดแบบ Full Size และยังมีไฟ RGB แบบเบิ่มๆ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ส่วนสเปคของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Mechanical Keyboard จากค่าย Fantech รุ่น MK889 ซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดมีไฟ RGB ที่สามารถปรับโหมดไฟได้มากถึง 13 โหมดนะครับ
Wow.
ซึ่งทางค่าย Fantech เนี่ยเขาก็ยังแถม keycap แล้วก็สวิตช์สำรองที่จะใช้ในการ Hot Swap พร้อมกับตัวช่วยในการถอด keycap มาอีกด้วยนะครับ และด้วยฟังก์ชันที่จัดเต็มขนาดเนี้ยเขาบอกเลยว่าราคาเนี่ยถูกมากๆ แล้วเขาก็ยังมีรับประกัน 2 ปีจาก Gadget Villa เสียเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องซ่อม งั้นเรามาลองเปลี่ยน keycap กันดูดีกว่า พอมามองดูแล้วก็มีลูกเล่นไปอีกแบบนะครับ ไออย่างสีเหลือง Yellow และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆ กดหัวใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้ รอบหน้าผมจะมารีวิว gaming gear ตัวไหน จะได้ไม่พลาด ขอบคุณครับ